สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะคะ แอดมินแอนนะคะ วันนี้มาแนะนำวิธียื่น พี ดี ยู กับสภาวิศวกรนะคะ ของเพจนายช่างดอย สี่จุดศูนย์ นะคะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาร่วมฟังวันนี้ตอนที่สองกันนะคะ การยื่นขอ ซี พี ดี Unit จากการอบรมกับวิทยากรหรือหน่วยงานที่ไม่ใช่องค์กรแม่ข่าย กรณีไม่มีการทดสอบเราจัดเป็นกิจกรรมประเภท หนึ่งศูนย์สาม นะคะ หลายท่านที่เข้าร่วมอบรมเป็นประจำนะคะ หรือว่าอบรมบ่อยขึ้นน่าจะชินกับกิจกรรมนี้นะคะ วิธีการเข้าลงคะแนนนะคะอันดับแรกเราก็ต้องเข้าเว็บไซต์ของทางสภาวิศวกรก่อนนะคะ ให้เข้าไปที่ Google นะคะ หรือว่าพิมพ์ที่เบราว์เซอร์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โอ อี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ กด Enter แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าขึ้นเป็นหน้าเพจของสภาวิศวกรนะคะ พอเราเข้ามาถูกเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตรงตรงหน้าตรงเนี้ยอาอาจจะมีแบบเปลี่ยนไปตามเขาเรียกว่าตามการประชาสัมพันธ์นะคะ พอเราเจอแล้วเนี่ยก็ให้กดคำว่า อันนี้ไม่มี pointer นะอาจารย์เล็กกว่านี้ <laughs> เอ่อกดที่คำว่า ซี พี ดี ไม่แน่ใจว่าเขียนแล้วขึ้นไหมนะคะ ไปที่ ซี พี ดี แล้วก็เลือกว่าสมาชิกนะคะ Continuing Professional Development นะคะ พอท่านจะคลิกเข้าไปก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ก็ถ้าทุกคนล็อกอินเข้ามาถูกต้องก็จะเป็นล็อกอินในชื่อของสมาชิกนะคะ ก็จะเป็นชื่อของผู้เข้าร่วมอบรมนะคะ เลขที่สมาชิกนะคะ วันที่หมดอายุสมาชิก แล้วก็สถานภาพของท่านนะคะ ว่าเป็นระดับภาคีวิศวกร หรือว่าระดับสามัญวิศวกร หรือระดับวุฒิวิศวกรนะคะ หลังจากนั้นให้ท่านสังเกตว่าจะมีไอคอนนะคะ ไม่ว่าทางซ้ายหรือขวาเนี่ยหรือข้างล่างนะคะ ให้กดคำว่าบันทึกคะแนนนะคะ ตรงหมวดหมู่ที่เรียกว่าพัฒนาวิชาชีพ วิศวกรต่อเนื่อง ซี พี ดี นะคะ ให้กดเลือกตรงนี้ พอเรากดเลือกตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวแต่ละท่านให้ลองแคปหน้าจอเก็บไว้นะคะแคปหน้าจอเก็บไว้ได้นะคะ พอเราเข้ามาสู่ระบบบันทึกคะแนนด้วยตนเองแล้วนะคะ ก็แบบฟอร์มบันทึกคะแนนจะมีสามย่อหน้านะคะ ก็ให้กรอกตามที่แอดมินแจ้งได้เลยนะคะ ชื่อกิจกรรมนะคะ วันนี้ก็เป็นการคุมงานคอนกรีต และคอนกรีตเสริมเหล็กตามมยผสิบเอ็ดศูนย์หนึ่งขีดหกสี่วันนี้ตอนที่สองนะคะ ก็ให้ใส่ตอนที่สองด้วยนะคะ สาขาทางวิศวกรรมโยธานะคะ ให้เลือกตรงนี้นะคะว่าสาขาทางวิศวกรรมโยธา หน่วยงานที่จัดกิจกรรมนะคะ ก็เป็นเพจนายช่างดอย สี่จุดศูนย์ ว่าที่ร้อยตรีชาญยุทธยูมณีรัตน์นะคะ รายละเอียดกิจกรรมนะคะ พิมพ์ไปว่าอบรมการควบคุมงานคอนกรีตและคอนกรีตเสริมเหล็กตามมยผสิบเอ็ดศูนย์หนึ่งขีดหกสี่ตอนที่สองนะคะ ก็รายละเอียดตามโปสเตอร์ได้เลยนะคะ พอเลื่อนมาหน้าถัดไปนะคะ ประเภทกิจกรรม ซี พี ดี ตรงนี้ให้เราเลือกเป็นการศึกษาแบบเป็นทางการนะคะ สาขากิจกรรม ซี พี ดี นะคะ ให้เลือกด้านข้างนะคะ ให้เลือกเป็นกิจกรรม หนึ่งศูนย์สาม นะคะ การอบรมทั้งในและนอกหน่วยงานตนเองที่ไม่มีแบบทดสอบหลังการอบรมนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่มีเทสนะคะ การ หลักการนับคะแนนเนี่ยก็จะนับตามจำนวนที่ที่อบรมนะคะ ตัวคูณก็จะเป็นหนึ่งนะคะ น้ำหนักก็จะเป็นหนึ่ง พอเราเลื่อนมาหน้าถัดไปนะคะ ให้เราเลือกวันที่นะคะ วันนี้วันที่ สามสิบ เดือนตุลานะคะ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยระบุจำนวนคะแนนเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเป็นน้ำหนักคูณหนึ่งหน่วยนะคะ ก็คืออบรมหนึ่งชั่วโมงก็หนึ่งหน่วย วันนี้สองชั่วโมงก็จะเป็นสองหน่วยสองหน่วยนะคะ ให้แต่ละท่านเนี่ยใส่เลขสองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการตรงนี้ดอกจันนิดนึงนะคะ การแนบเอกสารประกอบกิจกรรมอะค่ะ ถ้าเป็นกิจกรรม หนึ่งศูนย์สาม ที่อบรมฟรี ซี พี ดี กับนายช่างดอยนะคะ ให้ทุกท่านแนบหลักฐานสองอย่างนะคะ ก็คืออันดับแรกเป็นโปสเตอร์ นะคะ โปสเตอร์ที่อบรมประจำวันนั้นนะคะ ก็คือวันนี้ก็จะเป็นวันพุธที่สามสิบนะคะ ก็แนบโปสเตอร์ไว้นะคะ อันดับสองก็คือเป็นรูปที่ท่านเข้าร่วมการอบรมนะคะ ก็ให้กด print screen นะคะ หรือแคปหน้าจอนะคะ ทางที่ดีก็จะให้เห็นแบบเป็นหน้าท่านนะคะ คู่กับสไลด์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวระหว่างอบรมไปนะคะ ก็แต่ละท่านอย่าลืมแคปหน้าจอด้วยนะคะ เพื่อที่จะไว้เป็นหลักฐานนะคะ เพื่อประกอบการ กิจกรรมที่จะยื่น ซี พี ดี นะคะ เมื่อท่าน แนบเอกสารเรียบร้อยนะคะ ด้านขวามือล่างนะคะ ก็จะเป็นให้กดบันทึกคะแนนนะคะ เมื่อบันทึกกิจกรรมแล้วนะคะ ก็สามารถตรวจสอบคะแนน ซี พี ดี นะคะ โดยคลิกที่ตรวจสอบคะแนน My ซี พี ดี นะคะ ที่ไอคอนได้เลยนะคะ ก็จะปรากฏคะแนนที่ท่านลงทะเบียนไว้นะคะ เพราะปกติก็จะอาจจะเด้งขึ้นมาเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ขึ้นก็ให้ทุกท่านอดใจรอสักครู่นะคะ เพราะว่า แต่ละหน่วยงานเขาก็จะมีอบรมนะคะ แล้วก็มีการยื่นคะแนนอยู่นะคะ เดี๋ยวรอทางเว็บไซต์ประมวลผลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องขอขอบคุณสภาวิศวกรนะคะ ที่มีการอัปเกรดนะคะ เว็บไซต์ในการยื่นคะแนน ซี พี ดี นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีความซับซ้อนนิดนึงนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ย ทางสภาวิศวกรก็ได้เขาเรียกว่ามีการ พัฒนานะคะ การยื่นคะแนนให้ยื่นง่ายขึ้นนะคะ ยื่นด้วยตัวเองได้ไม่ยากแล้วนะคะ ต่อไปขออนุญาตประชาสัมพันธ์คอร์สออนไลน์วิศวกรมือโปรนะคะ คอร์สออนไลน์การคำนวณกำลังรับน้ำหนักฐานรากโดยข้อมูลเจาะสำรวจดินมือใหม่สู่มือโปรนะคะ ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดรพานิชวุฒิพฤกษ์นะคะ ท่านมาให้ความรู้นะคะ รายได้ในส่วนวิศวกรนะคะ ค่าวิทยค่าค่าวิทยากรขอไปค่ะ รายได้ในส่วนค่าวิทยากรนะคะ ท่านจะนำไปทำบุญนะคะ หากใครสนใจที่จะอัปเดตความรู้เรื่องนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามไปที่ แอท ดอย เท็น เอ็กซ์ ได้นะคะ นอกจากจะได้ความรู้แล้วก็ได้ร่วมบุญด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างคอร์สออนไลน์อื่นๆนะคะ ก็จะมี อาร์ ซี Design มือใหม่สู่มือโปร โดยวิธีกำลังนะคะ ที่อาจารย์ดอยร่วมกับอาจารย์เล็กในการสอนนะคะ แล้วก็จะมีคอร์สของท่านอาจารย์มนัสนะคะ ออกแบบโครงหลังคาเหล็ก Truss Design นะคะ ก็จะมีข้อคำถามมาเหมือนกันว่าเออจะมีออกแบบโครงหลังคาเหล็ก Truss Design อาจารย์มนัสแล้วก็อาจารย์เล็กนะคะ แตกต่างยังไงนะคะ ถ้าใครไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อนเลยในเรื่องโครงเหล็กเนี่ยก็จะแนะนำให้ลงเรียนกับท่านอาจารย์มนัสก่อนนะคะ เพื่อปรับพื้นฐานในอของท่านอาจารย์มนัสก็จะมี ซี ซี Truss ช่วยคำนวณแล้วก็มี Structure ด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคอร์สออนไลน์ของอาจารย์ A นะคะ ดรสราวุธจริตงามก็เป็นกำแพงกันดิน และอาจารย์เล็กก็จะมีคอร์สอื่นๆด้วยนะคะ คือออกแบบแก้ไขเสาเข็มเยื้องศูนย์นะคะ แล้วก็ที่เพิ่งปิดไปเมื่อปิดคอร์สไปนะคะ ก็จะเป็น อาร์ ซี Design วิธีหน่วยแรงใช้งานหรือ ดับเบิลยู เอส ดี นะคะ ต่อไปก็ล่าสุดที่กำลังสอนอยู่นะคะ ก็จะเป็นคอร์สออนไลน์เวิร์กช็อปนะคะ ออกแบบโครงหลังคาเหล็ก Truss Workshop นะคะ Truss Design ถ้าใครสนใจก็พิมพ์ เจ็ดสิบหก ได้เลยนะคะ ถ้าอยู่ใน Facebook ถ้าเกิดว่า ใครสนใจรายละเอียดนะคะ ก็สามารถติดต่อที่ช่องทางนี้ได้เลยนะคะ เพจนายช่างดอยนะคะ หรือ add ไลน์นะคะ แอท ดอย เท็น เอ็กซ์ นะคะ พิมพ์คำว่า หกเจ็ด เข้าไปนะคะ หากท่านใดยังไม่เคยติดตามนะคะ เพจของนายช่างดอยนะคะ แอดมินแนะนำให้ติดตามนะคะ เพราะว่า เพจของทางนายช่างดอยทางอาจารย์ดอยเนี่ยจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับวิศวกรรมอยู่เป็นระยะระยะนะคะ อันนี้แอดมินขออนุญาตฝาก เพจของอาจารย์เล็กนะคะ วิศวกรโยธารุ่นพี่สอนรุ่นน้อง by อาจารย์เล็กนะคะ ก็จะเป็นเน้นเกี่ยวกับการสรุปความรู้นะคะ แล้วก็ คิว แอนด์ เอ ถามตอบนะคะ เกี่ยวกับทาง อาร์ ซี นะคะ ค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้เพื่อนๆ แล้วก็รุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ แล้วก็ผู้เข้าร่วมอบรมน่าจะเข้ามาพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นทางอาจารย์เล็ก แล้วก็อาจารย์ดอยมาให้ความรู้ต่อนะคะ ก็ขอให้ผู้เข้าร่วมอบรมนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน ไลน์ โอ เอ.